เห็นเขาเจ้าพาเฮ็ด เราจะมารีวิวนะคะ อันแพ็คของที่จะส่งกลับบ้านซั่น ส่งกลับไทยก่อน ก็สิโมโหเล็กน้อยนะคะ มื้อนี้ ลูกค้าบุกแต่เช้าแล้วก็เทเนาะ อือฮือ บัดนี้ก็เนาะ ไหนๆก็ว่างแล้วไปส่งของให้ยายก่อน ก็เลยมาเป็นคลิปวิดีโอนี่แหละนะคะ มีหยังแน่ล่ะค่ะ สิรีวิวสู่เบิ่ง ก่อนสิไปส่ง สิลองส่ง Auspost เบิ่งนะคะ ว่ามันสิเบิดจักบาทนะคะ มีหยังแน่ เอา มีวิตามินตับปลาให้ผู้เฒ่ากินนะคะ บำรุงกระดูกขาอิหยังจังซี้ล่ะค่ะ 400 เม็ด กระปุกหนึ่งนะคะ สองกระปุก แล้วก็อิหยังนี่ มัลติวิตามินของผู้หญิงว่าซั่น เอา อันนี้ให้ยายลาวกินเล่นนะคะ อ่าฮะ สองกระปุก แล้วก็วิตามินให้หลาน สมาร์ทคิดว่าซั่น โอ้ย สำหรับเด็กน้อยประมาณ 10 ขวบนะคะ เพื่อสิได้ฉลาดขึ้นกว่าเก่านะคะ จักสิละฉลาดน้อยฉลาดหลายก็บ่รู้นะ แต่ว่าก็เพื่อสิได้ตื่มกันไปนะคะ สามกระปุกนะคะ แล้วก็โทรคุยกับยายมื้อก่อนนี่ ยายว่าลาวปวดขาลอย ย่างบ่มีแฮง ก็เลยไปถามคนขายเพิ่น เพิ่นก็เลยแนะนำให้กินอันนี้ Bone and Muscle ตัวนี้บ่เคยซื้อเด้อค่ะ ปกติสิกินแต่ของพวกนี้แหละ Bone and Muscle สำหรับผู้เฒ่า 50 ปีขึ้นไปนะคะ ลองเบิ่งนะคะ บ่ทันได้นี่ดอก แค่ลองเบิ่งนะคะ บ่ได้เป็นผู้กิน บ่ได้ก็รีวิวดอก รีวิวว่าส่งไปให้เพิ่นลองเบิ่งนะคะ ถ้าดีกินต่อ บ่ดีก็เซากิน หาแนวใหม่ เพิ่นก็หลายๆ วิตามินก็เลยบ่อึดบ่อยากออสเตรเลียนะคะ มื้อนี้ก็สิไปส่ง Auspost เบิ่งว่าสิเบิดจักบาทนะคะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งอีหยังล่ะ อ๋อ กับโทรศัพท์ โทรศัพท์ฮ้างก็บ่ฮ้างปานใดดอก แบตมันก็ดีอยู่ แต่ว่ามันรับบ่ได้ ส่งไปให้หลานเล่นเกมจักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ ใช้ได้ก็ใช้ได้ บ่ใช้ได้ก็ถิ่มนะคะ อ่าฮะ มันสิหมดจักบาท สิไปส่ง Auspost นี่ล่ะค่ะ ปกติสิส่งอยู่บริการของคนไทยนะคะ บัดทีนี้ก็อยากลองเบิ่ง มันสิแตกต่างกันจักหน่อยมากหลายเท่าไหร่นะคะ รวมกันนี่สักประมาณจักกิโลได้นี่ หรือว่าตะกี้พอเฮาก็หาปลาเก่งก็ขายปลานะคะ จับปลานี่ก็แม่นๆเด้อเนี่ย มันสิยังใส่ได้บ่ สกิลการวัดน้ำหนักจากการของเจ้าของนะคะ แต่เป็นเด็กน้อยพุ้นวะ จับปลาแม่นคักเป๊ะเวอร์ว่าซั่น อย่ามาเถียงข่อยเด้ว่าซั่น <laughs> นะคะ จัก 3 โลนี่แหละค่ะ 3 โลต้นๆ สองหย่อนๆ นี่นะ ประมาณ 3 โลต้นๆ บ่เกิน 3 โล 2 นะคะ เอารวมอันนี้เลยกัน โอ้ อันนี้หน่อยเดียวนึงดอก บ่พอขีดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ ความแม่นเป๊ะเวอร์ของอดีตคนขายปลามันจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปกันค่ะ เอาจบตอนนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาต่อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ